ครับสวัสดีครับ ผม ทหารพรานสมชายวารีนิล กองร้อยทหารพรานจู่โจม906หรือพรานพิทักษ์ไทยครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง การบุกยึดเนิน382 คืนจากทหารเวียดนาม ครับที่หลังจากที่ทหารเวียดนาม ยึดเนินนี้ไว้นานหลายเดือน ครับ โดยทางกองร้อยทหารพรานจู่โจม906หรือพรานพิทักษ์ไทย แห่งค่ายปักธงชัย กองร้อยทหารพราน จู่โจม906ครับก็ตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ที่บ้านโนนสูง บ้านโนนสูงนี่ก็จะอยู่ระหว่างอำเภอน้ำยืน ทางไปอำเภอนาจรวย อยู่ระหว่างบ้านแก่งเรืองกับบ้านแปดอุ้ม เส้นทางนี้สมัยก่อนนี่ก็ ลำบาก เปลี่ยวอันตรายเพราะเป็นเส้นทางเลาะ ตามแนวชายแดนนี้มาตลอดเลยครับ ทีนี้จากฐานบ้านโนนสูง ก็จะเป็นหน่วยเฉพาะกิจ พรานภูหลวงหรือที่เขาเรียกว่าบก.ส่วนแยกที่17สมัยนั้นก็จะมีท่าน พันโทบรรจงช้างมาศ เป็นหัวหน้าส่วนแยกที่17หรือสมัยเขาก็เรียกผู้การส่วนแยกที่17ครับบก.ส่วนแยกที่17นี้ก็จะห่างจาก ชายแดนไทยกัมพูชาก็จะประมาณ20กว่าโลประมาณเนี้ยทางรถและทางเดินนะ ส่วนในแผนที่ก็ประมาณ10โล ในแผนที่ถ้าเราดูในแผนที่นะ10ประมาณ10โล เนิน382เนี่ยเป็นเนินที่ทหารเวียดนาม ได้ยึด และเป็นชัยภูมิที่ได้เปรียบในการรบ กว่าเนินทุกๆเนินที่อยู่ ในประเทศไทยสันแนวชายแดน อยู่ฝั่งไทยสันแนวชายแดนนี้นะครับ หน้าผาส่วนมากเนินทั่วไปเนี่ย หน้าผาก็จะอยู่ฝั่ง กัมพูชา ส่วน ทางลาดก็อยู่ฝั่งเรา เหมือนกับเป็นการเขตกัน การเขตแบ่งเขตสันเขา สันเหลี่ยมเขานะเป็น ประเทศใครประเทศมันอย่างไรอย่างนั้น แต่เนิน382ที่ผมจะพูดให้ฟังนะทางลาด มันนั้นไปอยู่ฝั่ง กัมพูชา หน้าผานั้นมาอยู่ฝั่งเรา เนี่ย หน้าผานี่ดันมาอยู่ฝั่งเรานะ ทีนี้ชัยภูมิ สูงได้เปรียบการรบเยอะครับ การยึดเนิน382นั้นบอกตรงๆไม่ง่าย ครับ เพราะถ้าเราเข้าตีหรือบุกเนินนี้ไปในทางลาบคืออ้อมไปทาง สางทางลาบขึ้นไปตีนะ มีโอกาสโดนข้าศึก ดักซุ่มโจมตีหรือยิงด้วยปืนใหญ่หรือจุด killing zone ภาษาทหารนะ อาจจะโดนถล่มย่อยยับแน่นอนเลย กองร้อยทหารพรานจู่โจม9 6ทางส่วนแยก17ให้กองร้อยทหารพรานจู่โจม9 6รับภารกิจ ยึดเนิน382คืนจากฐานเวียดนามให้ได้ครับ ครับการไปยึดเนิน382 ร้อย9 6รับอาสาทันที ทางส่วนแยก7ต้องให้รถบรรทุก6ล้อหรือไดน่านะ ที่มีอยู่ในฐาน ส่วนแยกที่7อยู่ในประกอบที่7ไปส่งประมาณครึ่งทาง ครับไปส่งเราครึ่งทาง หลังจากนั้นเราก็เดินจรยุทธ์ ต่อเพื่อยึดเนิน382ให้ได้ คืนจากฐานเวียดนาม การเขายึดเนิน382อย่างที่พูดทีแรกว่าไม่ง่ายครับเพราะเนินเขาลูกนี้ทางลาบอยู่ฝั่งเขมร และที่สูงเป็นหน้าผาด้านมาอยู่ฝั่งไทยเนี่ยที่พูดให้ฟังทีแรกเนี่ย เราก็ใช้การปีนต้นไม้ ที่อยู่ติดกับหน้าผา อยู่ทางหน้าเนิน382หน้าผาที่ฝั่งไทยนะ ใช้วิธีการปีนต้นไม้ แล้วก็ใช้เชือกที่ขึ้นไปแล้วนะ โรยลงมา ความสูงที่เราขึ้นประมาณตึกประมาณ 3-4 ชั้น ประมาณนี้แหละครับก็ชัก เอาเชือก ย่อนลงมาแล้วก็ชักปืนสัมภาระขึ้นไปทำ3ทีละ 3-4 กระบอกส่วนกำลังพลที่เหลือก็ ขึ้นต้นไม้มั่งปีนหน้าผากันมั่งขึ้นไปกัน นะทีละคนสองคน พอขึ้นเกือบหมดก็จัดแถวเรียงหนึ่ง คนที่นำหน้า ทหารพรานนองคิดสำลง ถือปืน เขาเรียกว่าอะไรลูกซอง5 นัด ลูกซอง5 นัดก็สมัยก่อนเขาเรียกว่า สเกลหน้าลูกปลายลูกร้อย คนที่หนึ่งส่วนคนที่สองก็คือผมนี่ครับฐานพราน สมชายวาลีนิน ถือปืนกลจานปืนกลจานก็มีอยู่100 นัดคนที่สอง อนุกูลช่างต่อ อ่านผ่านอนุกูลช่างต่อถือ อาก้า คนที่สามอ่านผ่าน ประมวลยิ้มละไม้ ถือ M79 คนที่สี่ฐานพรานสมหวังมูลแก้วถือ RPG 2และก็เพื่อนๆ ตามกันมาเป็นแถว การถือ ปืนกลจานของผม100 นัด ถ้าข้าศึกเจอข้างหน้ากระทันหัน หรือมีเหตุปืนกลจานที่ผมถือไปเนี่ยนะครับมันสามารถกดทิ้งยิงเปิดทางให้ข้าศึกและให้เพื่อนๆนี้ สามารถต่อสู้ได้ครับในที่คับขันพอทหารผ่านนองเดินมาสัก กระเดี๋ยวเดียวแล้วครับ ทางข้าศึกที่เป็นยามคอยเหตุอยู่แล้วนะ ก็ยิงปืนสวนมาทันทีแล้วปรัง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  ทหารผ่านนองคิดสำลง ที่ถือลูกซอง5 นัดอยู่ก็ยิงสวนทันทีวุบปุ่มวุบปุ่มวุบปุ่ม ผมและเพื่อนๆที่เดินตามมาก็มอบ แล้วก็ยิงตอบโต้ ผมที่ถือปืนกลจานนะก็ จัดชุดใหญ่ครับ ประมาณ 50-70 นัด แล้วก็เกิดการปะทะกันประมาณ10 นาที เสียงปืนเงียบกริบ พวกเราที่ซุ่มอยู่ กับที่ก็เงียบกริบก็แทบจะไม่ได้หายใจก็เงียบ สักระยะหนึ่งตั้งหลักอยู่สักพักหนึ่ง เอ๊ะทำไมมันเงียบจิตเงียบทำไมมันเงียบจังนะได้ยินไหมเสียงจักจั่น พวกผมนี่ค่อยๆลุกคืบทีละน้อยทีละน้อย ทีละน้อยจนถึงฐาน พบว่ามีแต่รอยเท้าของ ยามคอยเหตุที่มาดักซุ่มเรา เกลื่อนหมดเลย ตรงจุดที่ปะทะนั่น และรอยเท้าเป็นทางเดินไปยันฝั่งประเทศกัมพูชา ผมก็เดินพวกผมก็เดินติดตามไปพบ เบิร์มที่พัก บนฐานกันนะประมาณ 6-7 เบิร์ม สภาพยังใหม่อยู่เลยครับเนี่ยมีร่องรอยกูเลตลึกมากเลย สามารถหลบปืนใหญ่ของเราถ้าถูกโจมตีได้สบายๆแล้วก็สามารถหลบการโจมตีด้วยเครื่องบินของฝั่งเราได้สบายๆแล้วก็มีรอย ก่อไฟ ย่างหมูป่าอยู่หมาดๆเลย กินอยู่หมาดๆก่อนที่เราจะไปยึดเนี่ยกินอยู่หมาดๆเลย แสดงว่าฐานนี้นะ ข้าศึกน่าจะออกจากฐานนี้ประมาณไม่เกิน10 วันเนี่ยผมคิดอย่างนี้นะ มันถึงทิ้งยามคอเหตุให้ดูต้นทาง พอเราขึ้นยึดเดิน ก็เจอและยิงปะทะแล้วก็วิ่งไปประเทศ เขมรเราก็ตามรอยเท้าไปยันสุดแผนที่ ที่พักสุดแผนที่ชายแดนแล้วก็หยุดเพราะว่า ถ้าตาม เข้าไปลึกๆอาจจะถูกซุ่มโจมตีหรือถูกเขาล้อมหรืออะไรทำนองนี้นะ อันตราย พอเรายึดฐาน เสร็จปักธงชาติเรียบร้อยถ่ายรูป รายงานบก.สุดแยกที่7และหน่วยเหนือ คือกองกำลังสละนาลี สักระยะเราก็ถอนตัวกลับ เพราะบนนี้อันตรายแน่นอน เพราะฐานที่เรายึดนี่ข้าศึกมันรู้แล้วว่าพิกัดยังไงมันอาจถล่มพื้นใหญ่แน่นอนเลยนะ เราก็ทยอยเดินกลับขณะที่กำลังกลับเหลืออยู่คนสุดท้ายประมาณสักคนสองคนนี่นะ พี่น้อง เสียงปืนใหญ่ดังมาแต่ไกลครับ บึ้ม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  สักพักหนึ่ง บนฐานเนิน382ปุ้มบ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 ุ้มสนั่นหวั่นไหวหมดครับ และก็เลยมาตกตามฝั่งที่เรากำลังลงหน้าผาลงมาเนี่ยตุ้ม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 ฝั่งไทยนะตุ้ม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  โชคดี วันนั้นโชคดีครับที่เราลงมาตรงหน้าผาตรงนั้นมีจะง่อนหินฝั่งกัมพูชามันยิง เลยหมด ทางฝั่งเราเป็นจะง่อนหน้าผาเนี่ย ทำให้ร้อยฐานพรานจู่โจม9,600พวกผม แคล้วคลาดปลอดภัย ทางพวกผมก็ได้ขอปืนใหญ่ ของไทยที่อยู่ ทางแนวหลัง ทางบ้านแก่งเรืองพวกนี้นะ ยิงตอบโต้ไปทันทีนะครับ ปืนใหญ่ของเขมรและของไทยก็ยิงสวนกันกลางอากาศเนี่ย เสียงสนั่นหวั่นไหวบุ้ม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  สักพักหนึ่ง เงียบกริบ เราลุกขึ้นไปดูต้นไม้ที่บริเวณที่เรา อยู่ขาดสะบั้น และเนรนาดต้นไม้ ทางของร้อยฐานพรานจู่โจม966ปลอดภัย และเสียงปืนสงบ กำลังพลทุกคน ก็เตรียมตัวแปล กลับฐาน การเดินทางก็มาทางแหล่งน้ำ เพราะมีโขดหินกัน ข้าศึกไล่ติดตามหรือยิงปืนใหญ่ พอมาถึงแหล่งน้ำเราก็พักกินน้ำกันไอ้วันพลวิทยุก็คือ วิทยุสื่อสาร ก็วอบอกทางส่วนแยก17ว่า เรากำลังลงกลับอยู่ตอนนี้อยู่ที่แอ่งน้ำกำลังลัดเลาะกลับ เท่านั้นแหละครับพี่น้อง ทหารเวียดนามก็ยิงปืนใหญ่มาอีกทันทีแล้ว ปุ้ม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 ประมาณ15นัดครับ ตกใส่ใกล้ๆกับที่กองร้อยทหารพรานจู่โจมกำลัง แวะกินน้ำแล้วเดินที่ลำธารนั้นพอดี ไม่รู้นะครับว่ามันรู้ได้ยังไงว่าเรา กำลังลงอยู่ตรงนั้น แต่การพูดวิทยุเราก็ใช้รหัสเนี่ย หรือมันแปลออก มันคงรู้ภาษาว่าเราอยู่แอ่งน้ำ ตรงนั้นมันถึงยิงปืนใหญ่ถล่มมาชุดใหญ่ ก็โชคดีครับทหารพราน ค่ายปักธงชัย109กว่าปลอดภัย ครับไม่เป็นไรครับแคล้วคลาดปลอดภัย หลังจากนั้นเราก็เดินทางกลับลงมา ตามสัน ทางลาบทางเนินนะเดินกลับลงมาห่างจากเนิน382ประมาณสัก10 กิโล ก็วิทยุขอรถ ไดนา6 ล้อ กับฐานบก.ส่วนแยก7บ้านโนนสูง ครับนี่แหละครับ วีรกรรมของฐานพราน ค่ายปักธงชัยกองร้อยฐานพรานจู่โจม9 6หรือพรานพิทักษ์ไทย นักรบดำแห่งค่ายปักธงชัยกูผู้ชนะ ที่ปฏิบัติหน้าที่ยึดเนิน382ที่เป็นของประเทศไทยคืนมา ช่วงเดือนเมษายน 2529 แล้วก็เพื่อนๆ ทหารพรานค่ายปักธงชัย หลายๆกองร้อย ที่ออกรบที่อำเภอน้ำยืนอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานี จนประสบ ผลสำเร็จ ทุกๆเนินที่ค่ายปักธงชัยออกรบและยึดคืนมา ได้หมด แม้จะมีการบาดเจ็บตายก็เป็นเรื่อง ธรรมดา แต่เมื่อเทียบกับข้าศึก เราสูญเสียน้อยครับน้อยมากน้อยมากเปรียบเทียบข้าศึกเสียเป็นพัน เป็นพันนายเป็นหมื่นนายเป็นหลายพันนายพูดก็พูดได้ครับของเราที่เสียเป็น ไม่ถึงร้อย เนี่ย เราได้เปรียบเยอะ และในเขตพื้นที่อำเภอน้ำยืนอำเภอนาจะหลวย ชายแดนด้านนี้ ค่ายปักธงชัยต้องผจญกับไหนจะเป็นข้าศึก จากทหารเวียดนามคิวบาอะไรพวกนี้ที่ส่งมารบกับพวกเราสมรภูมิช่องบกนะ เรายังต้องผจญกับ เชื้อไข้มาลาเรีย หรือไข้ป่าในสองอำเภอนี้สมัยก่อนถือว่าแรงสุดครับ แรงมาก เชื้อตัวนี้เป็นเชื้อ PFPV ครับที่แรงที่สุดในสมัยนั้นครับ ผมเจอมาด้วยตัวเองครับเจอ PFPV ขึ้นสมองต้องหามส่งที่โรงพยาบาล อำเภอบัวเชษ รักษาตัว เป็นเดือน ครับเกือบตาย สมรภูมิช่องบกนี่เราจากเรื่องจริงครับ ที่ผมเล่ามาทั้งหมดครับเป็นเรื่องจริงๆทั้งนั้นครับที่ผม ปฏิบัติงานมาด้วยตัวเองกับเพื่อนๆกองร้อยทหารพรานจู่โจม9 6ครับถ้าหากเราไม่นำมาเล่าก็จะไม่มีใครรู้ครับว่า มันเป็นมายังไงยึดเดินได้ยังไงครับ และคนที่รู้เรื่องก็คือผมนี่ปฏิบัติหน้าที่จริงกับเพื่อนๆในพื้นที่จริง แก่ลงทุกวันทุกวันปัจจุบันนี้ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่ รบกันมาตรงนี้ อายุ แก่ล้มหายตายจากกันกี่คนเหลือเท่าไหร่อายุเท่าไหร่เพราะจริงผมเองนี่ก็61ครับ เพราะฉะนั้นความรู้ตรงนี้มันก็จะแก่ ลงตามความชราของเรา ผมก็เลย นำเล่าเรื่องจริง ครับผม เรื่องจริงเหล่านี้เรามาเล่าลง YouTube ให้เด็กรุ่นหลังฟังลง YouTube ลงเพจให้เด็กลง TikTok ให้ลงลูกให้หลานรุ่นหลังฟัง ดีกว่าเก็บ ไว้ในใจ นะครับสำหรับคลิปนี้ ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ ที่ติดตาม ชม นะครับ จากผมอดีตทหารพรานสมชายวารีนิลกองร้อยทหารพรานจู่โจม9 6ปัจจุบันเพิ่งเปลี่ยนชื่อเป็นฐิติวัสส์ วารีนิลครับ ก็นำมาเล่าสู่กันฟัง ผมจบแค่ป.7 การเล่าการอะไรการตัดต่อวิดีโอมันก็ยังไม่ใช่มืออาชีพครับการทำพวกนี้เราไม่ได้หวัง ผลตอบแทนกำไรและทำเพื่อ เอาความรู้ที่เราจริงๆมาถ่ายทอดสู่ให้ลูกหลานฟังครับ คลิปนี้ ขอจบก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดี